ครับสวัสดีครับเอา เอาแบบไหนนี่ รถวิ่งอยู่สามคันครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเสริมทัพ เอาให้ จานโอ ทำงานแบบไม่ได้หยุดเลย เอาเติมน้ำมันเสร็จแล้วครับลุยกันต่อเลย อ่ะเอามาดูมาดู มาดูว่า เขาจะ สั่งลูกน้องแบบไหนเอา เอา เออเอาเอาสั่งเอา สั่งไป เออนั่นแหละนั่นแหละบอกเออ เออเอา นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ได้ให้ขับเองคอยดูเด้อ คอยดูเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาให้ขับเองเนอะ เอา เอา เอาโอ้ ขับเองเร็ว เออเอา เอา เออ เออ เอายืนสั่งไปสั่ง เอา ปั่นเอาปั่น ฮึบ เขาขุดข้างบนเบี้ยวข้างล่างก็ต้องเบี้ยวตาม ถ้าข้างล่างตรงปั๊บมันดูไม่สวยต้องเบี้ยวตามกัน เขาเรียกว่าเป็นศิลปะ
เอ้ยไม่เข้าเลยอ่ะ
เออ โอ้โยนมาหนอ
มือสมัครเล่นใช่ไหม
ไหน
ปากไม้อย่างเงี้ย
นี่เดี๋ยวเขาก็ลอกไปเดี๋ยวเขาก็ค่อยเล็งกับเขาเองแหละ
ไม่ได้
เดี๋ยวอย่าอย่าอย่าไปชี้เขามากเดี๋ยวเขาให้ไปขับเองก็ว่าเขาอย่างนั้นงี้อีกว่าถ้างั้นผมจะจ้างพี่มานี้เดี๋ยวก็พูดคำนี้ออกมาอีกแหละ
ผมอะสอน
อ๋อสอนอ๋อเมื่อกี้สอน
ครับ เกมไม่เป็น
เป็นทำไมไม่เป็นเขาระดับเรียกอาจารย์โอแล้วไม่ใช่ธรรมดา
ก็เลยสอน เขาไม่ได้ด่าเขาสอน
ไม่ได้ว่าด่า
ครับ
แต่ไม่ต้องไปชี้ถึงขนาดนั้น ชี้เนี่ยเขาระดับอาจารย์เขาเรียกอาจารย์โออาจารย์โอ แบบไหนเอาว่ามาสิ
อาจารย์น่ะเป็นแค่คำเรียก
ใช่ไหม
ครับ
โอ้เขาระดับอาจารย์เห็นไหมเขาจบปริญญาตรีอ่ะเขาก็เรียกอาจารย์ทั้งนั้นแหละเขา
นี่นะ
จะคำเรียกที่ไหนล่ะ ถ้าเรียกอาจารย์แล้วไม่ใช่ธรรมดาเนาะคนเรา
เออ
เออ เหมือนกับคนเป็นเท่าแก่
คนน่ะ คนน่ะ
เออ
คนไหนเนี่ยถ้าเราบอก แล้วทำตาม
เออ
เขาก็จะประสบความสำเร็จ
ใช่ไหม
แต่ถ้าบอกแล้วไม่ทำตามอ่ะชอบรั้นชอบเถียงอ่ะ
เออ เออ
ไอคนนั้นอ่ะไม่ได้เรื่องหรอก
ใช่ไหม
อืม
มันเหมือนก็
ไปทำงานที่ไหนก็ไม่ได้เรื่อง
ใช่ไหม
ใช่
มันเหมือนกับว่าผมเลย
ไปทำแป๊บแป๊บเดียวก็หายไปแป๊บเดียวก็หนี
<laughs> ใช่ไหม
เออประเภทที่ว่าเขาสอนอยากให้มีความรู้
เออ เออ ใช่ไหม
เขาสอนอยากให้เก่ง
เออ
แล้วมาโกรธเขา
เออ
คนแบบเนี้ย ทำงานไม่ทน
ใช่ไหม
เดี๋ยวไปอยู่ตรงโน้นที
เออ
อ่าตรงโน้นเขาบ่นเขาว่าก็โกรธเขา
ออก ออก
อ่าแล้วก็ออกไปอยู่ที่อื่น
เออ เออ
ที่อื่นหนักกว่าตรงนี้อีก
เออ
อ่า ที่อื่นนี่เขาด่าเลยเฮียไอ้สัตว์
เออ
ควย
เออ
มึงทำงานอะไรอย่างงี้ไม่ได้เรื่องเลย
เออ
เย็นนี้มึงไม่ต้องกินเหล้านะ เบียร์ก็ไม่ต้องกิน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมพูดไม่เพราะเลย เป็นเถ้าแก่
ไม่ ไม่ใช่
เป็นเถ้าแก่พูดให้เพราะหน่อย พูดอย่างนี้ได้ไง
วันนี้น่ะ
พูดนะ
บอกซ้ายไปขวาบอกขวาไปซ้าย
เออเออ
ไม่ต้องกินเบียร์ไม่ต้องกินเหล้าเลย
เออ
กินแต่น้ำโค้กพอวันนี้
ใช่ไหม
อ่า
อ่าก็ยังดี
นี่แหละ แล้วก็โกรธแล้วก็โกรธเขาอีก
ก็ยังดีได้กินน้ำโค้ก
แล้วก็ไปที่อื่นอีกทีนี้
เออ
สรุปแล้วไปอยู่ตรงไหนก็ไม่ได้ความรู้ไม่ได้อะไรสักอย่างเลย
แม่ ใช่ไหม
เออเปลี่ยนงานไปทั่ว
เออ เอ๊ะว่าใครอ่ะ
อย่าง อย่างผมอ่ะ
<laughs>
ผมไปทำงานนะ
เดี๋ยว
เขาด่าจนอ่ะ
ว่าใคร เออ
เขาด่าผมว่าอู้ยโง่
เออ
ทำงานเนี่ยแค่นี้อ่ะทำไม่เป็น
เออ
ทำช้า
อืม
ทำงานก็ช้า
อืม
โง่จริงเลยเขาดูถูก
เออ
สิ่งทุกอย่าง ผมอ่ะ
ทำทำงานที่ไหนที่เขาว่าถึงขนาดนั้น
พอผมมาทำงานอยู่ไต้หวันเนาะ
เออเขาว่าอย่างนี้เลยนะ
เออเขาว่าเลยอุ้ยทำงานช้านี่ทำไมนี่ทำงานช้าแท้
อ๋อ
ทำไมนี่ไม่มีสมองเลย
เออ
งานแค่นี้นี่ทำไม่ได้เหรอ
เออ
เออนี่นี่ก็คือคุณไง
<laughs> เออ
ภาษาคนไต้หวันเนาะ
อ๋ อ
ผมก็เลย รู้สึกท้อแท้นะ
พอใช่ไหม
ไปได้สองเดือนแรกโทรหาแม่
อืม
ร้องไห้ด้วยน้ำตาไหลด้วยแม่ผมอยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้าน อ่า
มันไม่ได้สนุกเหมือนที่คิดไว้เลยเนี่ย
<laughs>
แม่ไปกู้เงินเข้ามาตั้งแสนสาม
เอ อ
ส่งผมมาทำงานไต้หวันน่ะ
ค่าเครื่องบิน
ครับมันไม่ใช่สนุกเลยแม่มันไม่สนุกเหมือนที่ผมคิดเลยมาทำงานเมืองนอก
อืม เออเออ
กางเกงยีนรีวายเอาไปห้าตัวก็ขาดทั้งห้าตัว โดนน้ำกรด
<laughs>
เพราะผมทำไปทำมา ไอ้คนไต้หวันหัวหน้าคนไต้หวันเนาะเขาก็เดินผ่านไปผ่านมาเขาก็แวะดูผมเรื่อยแหละ
เออ เออ
ทำไปทำมาผมโดนเขาด่าผมโดนเขาว่าจนผมพยายามทำตัวเองให้ดีที่สุด
เออ
อ่าพอทีนี้เราเริ่มรู้แล้วว่าการทำงานตรงนี้มันเป็นอย่างนี้การผสมน้ำยามันต้องขนาดนี้ขนาดนี้ พอแต่เราตั้งใจทำงานตอนนั้นแหละปุ๊บ ไอหัวหน้าที่ด่าผมอ่ะ
เออ
ดึงตัวผมไปเข้าโรงชุบเลย
อืม
อ่า
พอเก่งแล้วไปอยู่ที่อื่น
ไม่แกบอก ตอนแรกแกก็ดูถูกเราเนาะ
เออ
พอทีนี้เขาเห็นว่าเฮ้ยเราไอ้นี่มันมีความรู้เนี่ยว่ะ
เออ
รู้ไหมเอาผมไปทำอะไร
เออ
เอาผมไปหาซุปงาน
อืม
อ่ะ พี่ฉลองเป็นพี่ชายเป็นคนไทยทำงานอยู่ในนั้นหกปีแล้ว
อืม
แกเป็นหัวหน้าโรงชุบ ก็ให้พี่ฉลองอ่ะสอนวิชาให้ผม
เออ
เพราะว่าพี่ฉลองแกจะไม่ไปแล้ว
นั่นน่ะ
ถ่ายทอดวิชาให้ผม
เออ
อ่าผมก็เรียนไปเรียนมาผมก็เป็น
อืม
อ่าหลังจากนั้นมาผมสบายเลย
อืม
คนไต้หวันเนี่ยผมชี้เนี่ยเฮ้ยทำงานทำงานทำงาน
เออ สั่งงาน สั่งงาน
อ่าผมก็เดินอย่างนี้แหละผมก็เดินอย่างนี้แหละ
อืม อืม เป็นหัวหน้าแล้ว เออ
อ่า
เออ
เป็นยังไงอ่ะ
เป็นหัวหน้า
คนไต้หวันอ่ะผมสามารถสั่งทำงานได้
อืม
เออไม่นี่ไม่ได้โม้เรื่องจริง
เรื่องจริง
เพราะคนไต้หวันบางคนเขาก็ไม่ได้เก่งเนาะ
เออ
เขาก็มารับจ้างทำงาน
อ๋อ เมื่อกี้ที่ชี้ชี้นี่สอนงาน
ใช่
อ๋อ สอนงาน
ใช่สอนงาน
สรุปสอนงานอาจารย์โอ
ครับ
อ๋อ
ผมผ่านมาหมดแล้ว ผมโดนด่าโดนดูถูกโดนอะไรทุกอย่างมาหมดแล้ว
เข้าใจผิด พอดีเข้าใจผิด คิดว่าแต่จะไปบอกเขาเยอะ เดี๋ยวเขาให้ขับเองอะไรงี้
อ๋อ
<laughs> อ่ะครับรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
ครับ สวัสดีครับ